ใครอยากมีฝันล้อมวงต้องขึ้นมา มีฝันที่ว่าแบบรู้เรื่องดูกัน คนที่ไม่มีฝันไกล ใครไม่กล้าจะฝันกัน ขายถูกๆเท่านั้น ไม่เอาแพงเลยเปรียบเรามีฝันนั้นเป็นดังทำนอง ชีวิตก็ดังคำร้องร้องตามจริง รีบรีบมาเอาฝันไป ไปไปทำให้เห็นจริง ฝันไม่เสร็จอย่าทิ้ง ไว้ตามริมทาง
อุปสรรคขัดขวางแล้วเธอไม่ยอมทำอะไร ระวังหมดอายุ ระวังระวัง เดินเดินตามความฝันแล้วเธอก็ทำครึ่งครึ่งกลางกลาง ระวังหมดอายุ ฮะอยากเก่งแบบพี่ป๊อดแต่เจอปัญหาเธอก็ปอด
ระวัง หมดอายุ
อยากออกไปเปิดหูเปิดตาแต่มัวอยู่ในกะลา ระวังหมดอายุ
ดูหน้าก็รู้เลยว่าเธอท้อคนมีความฝันเหมือนกัน พอเข้าใจ ยิ่งเธอเดินมาไกลคงยิ่งคิดว่าเหมือนเธอเหนื่อย อยู่ผู้เดียว ยิ้มไว้และเดินไปด้วยกัน เดินตามความฝันไปอย่าอย่าถอดหัวใจไปให้สุดทางใช้ความเชื่อเป็นพลังก้าวไปข้างหน้าอย่าหวั่นไหว ถึงล้มจะลุกได้นาเราลุยไปด้วยกันมาตามมาให้ทันขอให้มั่นใจอีกนิดเดียวก็ถึงเส้นชัยไม่ไกลเกินใจเรา
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ เลยนะครับ นี่คือฟันน้ำนมแก๊งสเตอร์ สุดยอดเลย สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ฟอร์มทีมมาดีมาก เป๊ะมากวันนี้แข็งแรงด้วย ขอให้โชคดีนะครับ มา
ปรบมือให้ตัวเองก่อนครับ เก่งมาก เก่งมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่ที่เกิดผิดพลาดกันก็ให้อภัยเพื่อนกันเนาะไม่เป็นไรเนาะมันเป็นโชว์มันเป็นมันมันเป็นอุบัติเหตุเพื่อนไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่ต้องบอกว่าเก่งมาก ๆ เรื่องเต้นเนี่ยไม่ไม่ไม่มีข้อติ